สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็จะมาอธิบายแท็กติกของโค้ชนะ ว่ามันมีความหมายยังไง ใช้ยังไง หรือว่าต้องกดอะไรไหม ก็เอาตัวอย่างนะในแผนผมเนี่ยยังไม่ทันตั้งแท็กติกใช่ไหม ถ้าเราไม่ตั้งแท็กติกนี่ฟูลแบ็กที่มันขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วใช่ไหม มันก็ทำให้หลังเรารั่ว โอเคเพื่อการเสียเวลาก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะ เข้าไปที่โค้ชแล้วก็ตั้งแท็กติกเลย เนี่ยก็สิ่งที่ผมตั้งก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ตั้งไว้แล้ว ส่วนไม่ใช่เล่นเป็นเกมที่เกมรับนะ ก็ประมาณนี้ โอเค มาดูตัวอย่างนะฮะ defensive นะ ก็จะเป็นการที่ในเราการที่เราเล่นเกมรุก แต่ว่าในตำแหน่งที่เราเรียกนั้นก็จะไม่ขึ้นนะ ก็จะยังรักษาตำแหน่งแล้วพร้อมเล่นเกมรับนะ สังเกตตรงรูปสีเขียวก็จะประมาณนี้ คือว่าเพื่อนบุกไปแล้ว แต่ว่าตัวเราเนี่ย ตัวที่เราเรียกเนี่ยจะไม่บุกนะ ในส่วนตัวนี้ก็ขอแนะนำให้เรียกเป็นกลางรับนะ หรือว่าเซนเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะตำแหน่งอื่นก็ได้นะที่เราต้องการเรียก ต่อมาก็จะเป็นอันที่สองคือ ATTACK นะ ATTACK ก็ง่ายๆตรงตัวเลยคือการบุก การบุกตรงเนี้ย หมายถึงว่าถ้าเราเล่นเกมบุกใช่ไหมในตำแหน่งที่เราเรียกเนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่าเพื่อน แต่ในข้อนี้มีข้อยกเว้นอยู่นะ คือว่าไม่สามารถเรียกผู้เล่นที่เป็นปีกได้นะ หรือว่ากองหน้าเนี่ยไม่สามารถได้ก็จะเล่นได้เป็นแบ็ค เป็นตรงกลางอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าเป็นกลางรุก พวกปีกกองหน้านี่เรียกไม่ได้เลย ต่อมา ก็จะเป็นการรักษาตำแหน่ง หมายความว่าไง หมายความว่าตอนที่เราบุกเนี่ย เรากำลังต่อบอลอยู่ สมมติว่าเราเรียกกลางรุกเป็นฟองริเวอรี่ใช่ไหม ฟองริเวอรี่เนี่ยก็จะไม่เดินไปไหน จะอยู่รักษาตำแหน่งคือกลางรุกตรงนั้นคอยต่อบอล สังเกตตรงสีเขียวใช่ไหม เพื่อนเนี่ยจะวิ่งเข้าหาบอลเลย แต่ว่าตัวที่เราเรียกไว้จะวิ่งเข้าหาบอลรออยู่ในตำแหน่ง แต่ตำแหน่งนี้ก็เรียกตามถนัดเลยว่าจะเรียกใครก็ได้นะ พอเข้าใน ATTACK ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของต่อมา Defense 1 v 2ก็คล้ายๆกัน อันแรกนี่มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆ Man Marking นะ แต่ว่าไม่ใช่ มันเป็นสไตล์คล้ายๆเป็นตัวประกบนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู หมายว่าทีมเขาได้บอลปุ๊บเนี่ย จะส่งให้อีกคนนึง ตัวผู้เล่นเราเนี่ย จะไป mark ตัวคนนั้นเลย แต่ว่าตัวคนนั้นนะที่เราเรียก ก็จะวิ่งเข้าไปประกบนะ ถ้าแค่คนเดียวนะหมายถึงว่าถ้าตัวที่เราเรียกให้ไปกบเนี่ย ไปอยู่ตำแหน่งไหน ตัวผู้เล่นที่อยู่ใกล้ที่สุดของเราก็จะไปประกบนะ แต่ไม่ขอแนะนำนะ ถ้าเจอสาย1-2เข้าไปนี่เรียบร้อยนะ วิ่งกันมั่วเลย ต่อมาก็คือ man marking นะ ง่ายๆเลยตัวประกบ ก็คือถ้าเราเรียกประกบของหน้าฝั่งเขาไว้ ตัวที่เราที่จะเรียกไปประกบนั้นก็จะเดินตามเลยในเกมรับนะ แต่ว่าต้องขอแนะนำหนึ่งนะถ้าจะเล่นman marking เนี่ยก็คือว่าต้องมี skill man marking นะนี่ก็ไม่แนะนำถ้าเจอสาย1-2ก็เรียบร้อย ส่วนต่อมาก็จะเป็นการทิ้งกองหน้าไว้นะในขณะที่เราเล่นกองรับนะ เกมรับ อันนี้สายเหมาะสำหรับพวกเล่นบอลยาวนะ แต่ว่ากองหน้าเราเนี่ยจะไม่ได้ยืนตรงกลางจะไปยืนอยู่ตรง คล้ายริมเส้นเลยนะ ของเซนเตอร์ของทีมของเขา เนี่ยก็ตามรูปนี้เลย สำหรับสายบอลยาว อันสุดท้ายนะก็จะเป็นการเรียกให้เพื่อนมาช่วยเล่นเกมรับนะ ได้หนึ่งคน ก็สังเกตง่ายเลย ถ้าเพื่อนเราอยู่ฝั่งหนึ่ง ในตัวที่เราเรียกก็จะลงมาต่ำกว่าปกตินะ หมายถึงว่าถ้ากองกลางเราลอยๆในพวก CM ลอยๆเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับมันลอยคือว่าไม่มาช่วยเกมรับเลย ถ้าเราปรับเนี่ยมันจะลงมาช่วยเกมรับในระดับหนึ่งนะ ทำให้กองกลางเราดูแน่นขึ้นนะ ดูแน่นขึ้นนิดนึงนะเหมาะสำหรับสาย1-2นะ ถ้าเจอสาย พวกแทงทะลุแล้วก็เรียกตัวนี้มาเลย มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง มันก็ประมาณนี้นะ แต่นี่ฮะก็ผมก็ตั้งคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ ใครอยากก็ไปลองดูก็ได้นะ มันก็ประมาณนี้ ถ้าอธิบายง่ายๆอีกนิดนึงก็นะ ในขณะที่เราได้เกมรุกนี่อาโนปกติจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมอาโนจะไม่ขึ้นเลย ถ้าเราปรับเป็น defense พร้อมกับโรดี้เนี่ยปกติขึ้นมานิดนึง แต่นี่จะไม่ขึ้นเลย ในขณะที่ เราเล่นเกมรับ CM ทั้งสองข้างนี่ก็จะลงมาช่วยด้วยนะCM อย่างเช่นที่ผมเรียกนี่โฟเดนใช่ไหม ปกติเนี่ยถ้าเราไม่เรียกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ในการเรียกกันครับ ถ้าเราเรียกปุ๊บจะอยู่ประมาณนี้ มันจะช่วยปิดช่องเราได้ระดับหนึ่งนะ แล้วสองข้าง ก็ประมาณนี้นะ ก็เอาละใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ